สารที่คุณต้องมีอะไรบ้าง เช่น 1. หน้าวีซ่าจากเมืองไทย F1 วีซ่านะคะ หรือเอกสารที่แสดงสถานะว่าคุณเปลี่ยนสถานะจากวีซ่าท่องเที่ยว J1 มาเป็น F1 วีซ่าก็คือ I-1 797A นะคะ จากนั้นก็พาสปอร์ตนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมาก ก็ เอกสารต่อไปนะคะก็คือ I สวัสดีกับพี่ user นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Rakoonda Channel ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ 121 แล้วนะคะ ก็เป็นรีวิวนะคะ how to transfer school ค่ะ ก็เพราะว่ามีใครหลาย ๆ คนมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้อง ๆ ที่สถาบันที่เราดูแลอยู่นะคะ นี่เดี๋ยวขออวดเสื้อก่อนนะคะ นี่คือเสื้อ Rakunda นะคะแต่กี้มีคนถามมาพี่เต้เสื้อเป็นลายอะไรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเสื้อลายของ Rakunda เราซึ่งเราทำแจกนะคะ ในช่วง สัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะทำแจกให้กับstaff แล้วก็คนที่ร่วมกิจกรรมกับRakunda thank you from bottom heart นะคะ อ่ะก่อนที่จะไปถึงคลิปวิดีโอนั้นอย่างที่เราบอกเสมอนะคะ ทุกครั้งที่คุณมีข้อคำถามหรือข้อสงสัยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเนี่ยพี่ติ๊กแนะนำเลยให้ไปปรึกษาทนาย Immigration Law นะคะ คุณจะได้ไม่พลาดโอกาสนะคะ แล้วก็ไม่เกิดปัญหาด้วย อย่างที่เราบอกเสมอค่ะพี่เต้เป็นแค่อินฟลูเอนเซอร์นะคะ ไม่ใช่ทนาย Immigration Law นะคะ อย่าได้ใส่ร้ายเราเด็ดขาดนะคะ แล้วเราก็แค่ส่งต่อบริการนะคะ แนะนำ how to ต่างๆ เพื่อที่จะให้คุณนั้นเข้าถึงองค์ความรู้นะคะคลิปวิดีโอเราเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอที่ง่าย ๆนะคะ แล้วก็ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะคะ ก็เป็นการส่งต่อบริการกันนะคะอ่ะสำหรับวิดีโอนี้เนี่ย how to transfer school เนี่ยก็เป็นเทคนิคง่ายๆค่ะ ก็คือว่าคาดว่าคุณจะเตรียมตัวยังไงขั้นตอนยังไงในการที่จะทำการที่จะ transfer จากโรงเรียนเก่าไปโรงเรียนใหม่นะคะ step ที่ 1 เลยนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยคุณก็ต้องแสดงความเป็นตัวตนของคุณก่อนว่าคุณเป็น F1 จริงหรือเปล่านะคะ เอกสารที่คุณต้องมีอะไรบ้าง เช่น 1. หน้าวีซ่าจากเมืองไทย F1 วีซ่านะคะ หรือเอกสารที่แสดงสถานะว่าคุณเปลี่ยนสถานะจากวีซ่าท่องเที่ยว J1 มาเป็น F1 วีซ่าก็คือ I-1 797A นะคะ จากนั้นก็พาสปอร์ตนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมาก ก็ เอกสารต่อไปนะคะก็คือ I94 นะคะ ก็คือทุกครั้งที่เราย้ายโรงเรียนเนี่ยเราต้องโชว์เลยว่าเราเข้ามาประเทศนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือจดหมายสปอนเซอร์ค่ะ ว่า statement ทางการเงินนู่นนี่นี่นั่นต่างๆเนี่ยคุณต้องเตรียมเอกสารเหล่านี้มาให้เขาดูด้วยนะคะ ทีนี้ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ I-20 ฉบับล่าสุดอย่าลืมนะคะ อันนี้คุณก็ต้องเตรียมมาให้ครบ checklist ไว้นะคะ ว่าคุณต้องเตรียมอะไรบ้าง 1 2 3 4 จากนั้นคุณก็ส่งเอกสารเหล่านี้ไปที่โรงเรียน ใหม่นะคะ จากที่เราส่งเอกสารทั้งหมดไปแล้ว และเราชำระเงินเบื้องต้นคือค่าลงทะเบียนของสถาบันการศึกษาไปแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการออกจดหมาย accept letter ค่ะ ซึ่งก็เป็นไปตามภาพประกอบที่1เนี่ยนะคะ ก็คือโรงเรียนจะบอกเลยว่าเขามีหลักสูตรอะไรบ้าง และคุณสนใจหลักสูตรอะไร และคุณจะต้องเข้าเรียนเมื่อไหร่นะคะ จากนั้นเนี่ย พอเราได้หนังสือจดหมาย accept letter แล้วเนี่ย เราก็เอาจดหมายฉบับนี้ส่งไปให้โรงเรียนเก่าเรานะคะ ซึ่งในขณะเดียวกันนะ อันนี้ดูด้วยนะคะ ภาพประกอบที่2นะคะ สถาบันการศึกษาที่ใหม่เนี่ย หลังจากเขาออก accept letter แล้วเขาจะออกเอกสารหนึ่งเรียกว่า transfer school form นะคะ ก็คือเป็นเอกสารที่บอกว่าเราสนใจจะลงเรียนหลักสูตรอะไรนะคะ paragraph บนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเอกสารจะเป็นข้อมูลของโรงเรียนใหม่นะคะ ส่วน paragraph ที่2เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของโรงเรียนเก่านะคะ จากนั้นเราก็เอาเอกสารตัวนี้ transfer school เนี่ยไปให้โรงเรียนเก่านะคะ ทีนี้ เพื่อที่จะให้โรงเรียนเก่าเนี่ยเขียนหนังสือเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรส่งต่อค่ะส่งต่อ แล้วก็ปล่อยเลข SEVIS ของเรา ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียนที่เขาจะ connect กับทาง USCIS นะคะ อันนี้เราก็ไม่สามารถจะก้าวล่วงได้ ตรงเนี้ย พอโรงเรียนเก่าเนี่ยเขาถึงกำหนดปั๊บ อย่างเช่นว่าเราจะจบวันที่เท่าไหร่ เราจบจากโรงเรียนเก่าเนี่ยวันสุดท้ายเป็นวันที่เท่าไหร่ปั๊บ ทางโรงเรียนเก่าเขาก็จะดำเนินการเขียนเอกสารนะคะ ตามนี้เลยนะคะ พร้อมกับลายเซ็นของผู้มีอำนาจในการปล่อยเลขนะคะ และพร้อมกับประทับตา แล้วเขาก็จะส่งเอกสารตัวเนี้ยไปให้โรงเรียนใหม่นะคะ แต่โดยทั่วไปที่พี่เต้ดิวด้วยเนี่ย โรงเรียนที่พี่รู้จักเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะสำเนาให้เราเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วย ของพี่เต้เนี่ย ก็เชื่อว่าทางโรงเรียนเก่าส่งมาให้พี่นะคะ และพี่ก็ส่งไปให้โรงเรียนใหม่ก็แค่นั้นเองนะคะ แต่บางโรงเรียนเขาส่งให้ทั้งสองที่เลยก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอย่างที่บอกเนาะนโยบายแต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราได้รับเอกสารตัวนี้แล้วเนี่ยtransfer school แล้วเนี่ย transfer form แล้วว่าเขาปล่อยเลข SEVIS ของเราแล้วเนี่ยเราก็ดำเนินการติดต่อโรงเรียนใหม่ เพื่อที่จะชำระค่าเล่าเรียนนะคะ ก็ตามภาพประกอบที่ 4 ก็คือเป็นใบเสร็จนะคะพี่เต้ก็ไปจ่ายเงินค่าเล่าเรียนนะว่าโอเคเขา transfer มาเรียบร้อยแล้วปั๊บพี่ก็ดำเนินการติดต่อโรงเรียนเพื่อจะไปจ่ายเงิน ก็อย่างที่ให้เห็นภาพประกอบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะโรงเรียนใหม่เนี่ยน่ารักมากนะคะ ผู้ประสานงานไม่ว่าจะเป็นพี่จอย ไม่ว่าจะเป็น staff ของทางสถาบัน เขาก็รู้ว่าพี่เต้เป็นอินฟลูเอนเซอร์พี่มาเรียนจริงๆ เพื่อที่จะมารีวิวว่าสถาบันการศึกษาเนี่ย nice กับคนไทยหรือเปล่านะคะ หลักสูตรดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่เราเขาเรียกอะไรมาแนะนำพี่ๆน้องๆเนี่ยพี่เต้ไปเรียนมาจริงๆนะคะทุกสถาบันไม่ว่าจะเป็นที่นิวยอร์กเรียนออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Mentora College ที่ผ่านมา หรือ Ivy นะคะหรือสถาบันการศึกษาPotomac อย่างเงี้ยนะคะ Lado อย่างเงี้ยที่พี่เรียนมาหลายสถาบันมากมายเลยนะ ก็คือไปเรียนจริงๆเนาะแล้วก็จะมาบอกพี่ๆน้องๆว่าสถาบันไหนดี nice แล้วก็มีจุดอ่อนจุดแข็งไงเหมาะสำหรับคนไทย เรามีเงินในกระเป๋าแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนให้การต้อนรับดีมาก ซึ่งของพี่เนี่ยวันอัดวิดีโอเนี่ยมันเป็นวันที่ 11 ตุลาคมนะครับพี่จะเปิดเรียนคือวันที่ 31 ตุลาคม ซึ่งก็ ตอน on air เนี่ยคงเปิดแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำวิดีโอว่าบรรยากาศการเรียนเป็นยังไงอะไรเงี้ยเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย วันนี้เลยที่อัดวิดีโอเนี่ยนะพอเราชำระเงินไปได้ประมาณ week ที่แล้วนะคะ week ที่แล้วเนี่ยเขาก็ดำเนินการจัดส่งอะค่ะ I-20 นะคะ อันนี้ก็ตามภาพประกอบที่ 5 เลย เขาก็จะส่งเอกสารมาพร้อมกับอีเมลมาว่า นะคุณสันทศนะตอนนี้คุณชำระค่าเล่าเรียนแล้วทางเราจะต้องออก I-20 ให้คุณแล้ว เขาก็จะ confirm ที่อยู่ต่างๆมันถูกต้องหรือเปล่านู่นนี่นี่นั่น จากนั้นเขาก็ส่งเอกสารมาให้ ซึ่งใครหลาย ๆ คนนะคะ จะแบบค่อนข้างจะ phobia ก็คือมีความกังวลใจมากว่า I-20 จะต้องเป็นจดหมายแบบเป็น paper มาจากโรงเรียนเลยไหมอะไรเงี้ย พี่บอกเลยนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ I-20 เนี่ยสามารถจะส่งเป็น PDF ไฟล์ได้นะคะ แล้วเราก็เก็บเป็น PDF ไฟล์เพียงแต่ว่าเรา sign เสร็จปั๊บ เราก็สแกนเอกสารส่งกลับไปให้เขาแค่นั้นเองเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานที่โควิด -19 มาเนี่ย มันทำให้ ทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกระดาษนะฮะทุกอย่างก็ยังเป็นแบบว่าเราอาจจะเป็น PDF ไฟล์ก็ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครมีเชื้ออะไรบ้างเนาะซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะตระหนักรู้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจว่าต้องมีเอกสารเป็นกระดงกระดาษเนี่ย พี่บอกเลยว่าอะไรก็ตามที่เป็นกระดาษและควรจะเก็บจริงๆ นั่นคือเอกสาร I-1797A ค่ะ ถ้าเกิดเป็น I-20 เนี่ยส่งเป็น PDF ไฟล์ก็ได้ พี่กลายเป็นนักเรียนจากพี่ย้ายจาก Global ESL Program Academy มาอยู่ที่ Columbia College วอชิงตัน กรุงวอชิงตันดีซีเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็ มันก็มีขั้นตอนต่อมาอีกว่า ถ้าเกิดเรามีคะแนน TOEFL ส่งให้เขาอะค่ะ เขาก็คงจะไม่ได้ทำการ pre-test เรานะคะ แต่อย่างของพี่เนี่ย พี่ไปเรียนที่ไหนก็ตาม พี่ไม่เคยทำ TOEFL เลย พี่ก็ไปสอบ test นะคะ ซึ่งแน่นอนสถาบันการศึกษาแห่งนี้เขาก็ส่งลิงก์มาให้เรานะคะ เพื่อจะทำการวัดผลว่าก่อนเข้าหลักสูตรว่าคะแนนเราถึงไหมที่เราจะสามารถที่จะเข้าไปเรียนหลักสูตรโปรแกรมได้นะคะ ก็ตามภาพประกอบที่ 6 เขาก็ส่งเมลมานะคะ แล้วพี่ก็ทำการกดต๊อกแต๊ก password username อะไรเงี้ย แล้วก็ทำการทดสอบ ทดสอบทั้งหมดนะคะ 80 ข้อของโรงเรียนนี้นะคะ เป็นการวัดภาษา เป็นการฟังด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการอ่าน grammar นู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็จะมีประมาณ 80 ข้อ แต่คือเขาอาจจะวนกันอันนี้ ซึ่งข้อเท็จจริงแต่ละคนที่ส่งลิงก์มาอาจจะไม่เหมือนกัน ตรงนี้ก็แล้วแต่ใครนะคะ แล้วก็เป็นการวัดผลของเราก่อนที่จะเข้าเรียนนะคะ ซึ่งผลออกมายังไงพี่ก็ไม่รู้นะ ยังไม่ได้ดูเลยนะคะ ก็สอบไปก็เขาก็บอกว่าเรามีเวลาแค่ตามที่กำหนดเนี่ยกี่นาทีกี่นาทีอะไรเงี้ยพี่ก็ทำไปนะคะ แล้วก็ส่งออนไลน์ไป ก็ตามภาพประกอบที่ 6 และ 7 เนี่ยค่ะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะนี่คือขั้นตอนนะคะ ซึ่ง in detail แล้วเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าทุกสถาบันคล้ายกันหมดนะคะ ก็คือจะต้องเตรียมเอกสารอย่างที่เราพูดไปนะฮะเพราะว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเวลาจะย้ายโรงเรียนเนี่ยจะรู้สึกเขาเรียก conflict นะคะ แล้วก็สับสนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยว่าแบบว่าอาจจะมีปัญหาว่าเฮ้ยเราต้องทำไงบ้างนู่นนี่นั่นแล้วคนก็จะงงนะคะ เพราะว่า step แรกเลยเราลงทะเบียนก่อนจ่ายเงิน 100 นะคะ ขอทบทวนนะสรุปนะ จ่ายเงินก่อน 100 นะคะ เพื่อที่แต่ละโรงเรียนไม่เท่ากันบางโรงเรียนก็ 200 นะนี่ต้องไปดูโรงเรียนด้วยพอจ่ายเสร็จปั๊บเขาก็จะออก accept letter ให้นะคะ เราต้องส่งเอกสารให้เขาตรวจก่อนว่าเราคุณสมบัติถึงหรือเปล่าด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ อยากจะฝากทุกคนช่วยดูแล้วก็พิจารณาด้วยนะคะ เพราะว่า จะได้รู้ขั้นตอนเบื้องต้นนะคะสำหรับทุกคนนะคะที่มีข้อสงสัยคาใจอะไรก็ตามก็สามารถ inbox มาหาเราได้นะคะ อะไรเราตอบได้เราก็จะตอบนะคะ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ และถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้ใช่นะคะสำหรับคุณและเพื่อนคุณช่วยกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะเขาเรียกเป็นกำลังใจให้เรานะคะ แล้วก็บอกต่อส่งต่อบริการอย่างที่เราบอกค่ะ เรายินดีจะหนุนเสริมทุกคน ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ